สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับอยู่กับทีมงานตาณฑวะและวันนี้เราก็มาอยู่กับการพยากรณ์วันที่ 5 ถึงวันที่ 25 ธันวาคม 2564 นะครับโดยที่วันนี้เราก็มาอยู่กับราศีตุลกันแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงชาวราศีตุลกันนั้นก็อยากจะมาบอกทุกคนกันเช่นเคยนะครับว่าอยากให้ทุกๆคนนั้นไปดูคลิปที่เป็นการพยากรณ์วันที่ 5 ถึงวันที่ 25 ธันวาคม 2564 แบบภาพรวมเสียก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างเราก็จะได้มาติดตามรับชมรับฟังและเข้าใจถึงราศีของตัวเองแบบถ่องแท้มากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเมื่อเราพร้อมกันแล้วเราก็มาเริ่มพยากรณ์กันเลยดีกว่าเนาะคำพยากรณ์วันที่ 5 ถึง 25 ธันวาคม 2564 ของชาวราศีตุลเป็นดังนี้นะครับในเรื่องทั่วไปของชาวราศีตุลนั้นชาวราศีตุลตอนนี้ไม่มีดาวจรทับลัคนาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดีกันซึ่งก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์นั้นจรอยู่ในภพพันธุร่วมกับดาวเสาร์ซึ่งโดยรวมกันแล้วก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่ๆพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกแต่เรียกได้ว่าตัวเรานั้นจะต้องพยายามมีเรื่องเกี่ยวกับความพยายามจะทำอะไรต่างๆเกิดขึ้นหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทางบ้านเรื่องทางญาติอะไรต่างๆเกิดเป็นความเครียดเป็นความทุกข์ให้แก่เราแต่ดาวศุกร์และดาวเสาร์นี้ก็ได้รับอิทธิพลจนกลายเป็นก๊กโจรด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นส่งผลเกณฑ์ทั้งบวกทั้งลบช่วงวันที่ 5-8 ธันวาคมเป็นเกณฑ์บวกช่วงหลังจากวันที่ 8 ธันวาคมเป็นต้นไปเป็นเกณฑ์ลบมีช่วงบวกอยู่แป๊บเดียวเองเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับก๊กโจรหรือที่เราพูดคุยกันเสมอว่าเป็นเรื่องปุบปับเรื่องเทาๆเรื่องอะไรที่มาจากการไม่เข้ารูปเข้ารอยเป็นการโกงเป็นช่อฉนอะไรต่างๆหรือเรื่องที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วถ้าหากทำในวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 ธันวาคมจบงานให้เร็วก็จะเป็นเรื่องที่ดีแต่หลังจากนั้นอาจจะโดนจับได้อาจจะเกิดความเสียหายได้เรื่องอะไรต่างๆที่เรากำลังพยายามทำหรือว่าทางญาติทางบ้านเรากำลังทำอยู่ก็ต้องใส่ใจในวันเวลาของมันให้ดีๆนั่นเองต่อมาเรามาดูเรื่องการเงินของชาวราศีตุลกันการเงินของชาวราศีตุลนั้นเนี่ยมีดาวอังคารจรอยู่ในภพกระดุมพระเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเราจะได้เงินเราต้องลงมือทำมีการเดินทางมีการลงทุนลงแรงด้วยร่างกายของเราเพื่อไปหาสิ่งที่มีค่ามีราคากลับมาเพราะฉะนั้นอาจจะบ่งบอกได้ว่าการเดินทางนั้นอาจจะพาเราไปหาการเงินที่ดีได้และอีกทั้งดาวอังคารนั้นก็ได้รับอิทธิพลมาจากดาวอื่นๆดาวศุกร์และดาวเสาร์ที่เรากล่าวไปก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นก็ได้รับอิทธิพลจากก๊กโจรด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 นั้นเดินทางหาเงินปุบปับรวดเร็วได้ดีหลังจากนั้นต้องระวังเอาไว้ ทำอะไรให้มันตามถูกตามเกณฑ์จะดีกว่านั่นเองต่อมาเรามาดูการงานของชาวราศีตุลกันนะครับการงานของชาวราศีตุลนั้นเนี่ยชาวราศีตุลไม่มีดาวจรอยู่ในภพกัมมะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดีของการงานนั่นก็คือดาวจันทร์แปลว่าโดยที่มันไม่มีเรื่องอะไรเป็นพิเศษเนี่ยชาวราศีตุลก็เข้าสู่สภาวะปกติที่ในเรื่องงานของเขานั้นเกี่ยวข้องกับการใส่ใจดูแลรายละเอียดและมีการปรับเปลี่ยนไปตามวันตามเวลาที่รวดเร็วอาจจะเป็น 2-3 วันเปลี่ยนสักที 2-3 วันสถานการณ์อะไรต่างๆก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องใส่ใจครอบครัวให้มากๆและใส่ใจในรายละเอียดกับการงานที่เกิดขึ้นและสิ่งที่เปลี่ยนไปในแต่ละวันให้ดีนั่นเองสุดท้ายเรามาดูความรักของชาวราศีตุลกันนะครับความรักของชาวราศีตุลนั้นชาวราศีตุลมีดาวมฤตยูจรอยู่ในภพปัตตนิอีกทั้งยังโยกด้วยดาวพฤหัสและดาวเกตเพราะฉะนั้นเดิมทีปกติชาวราศีตุลตั้งแต่ปี 59 เป็นต้นมาเนี่ยความรักนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นจนอาจจะดูเหมือนรักษาไว้ไม่ได้แต่ณตอนนี้มีดาวเกตและดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งที่ดีเรียกได้ว่าคบก๊กวิญญาณนั่นเลยแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนนั้นด้วยความเชื่อความศรัทธาและสิ่งที่มองไม่เห็นต่างๆจะนำพาเราทั้งคู่ไปสู่เรื่องดีๆและได้รับการช่วยเหลือต่างๆให้ลุล่วงอย่างไม่น่าเชื่อไปได้นั่นเองนี่ก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้สำหรับคนที่เกิดราศีตุลในวันที่ 5 ถึงวันที่ 25 ธันวาคม 2564 นะครับแต่ละคนจะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทาง Facebook ของตาณฑวะพยากรณ์นะครับเราจะได้มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ